เมื่อเร็วๆนี้ งานนิทรรศการรถไฟสมัยใหม่ครั้งที่ 17 จัดขึ้นที่กรุงปักกิ่ง โดยนำเสนอความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของระบบรถไฟจีนที่ล้ำสมัย หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของงาน คือรถไฟความเร็วสูง รุ่น CR450 ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงที่สุดในโลก โดยสามารถทำความเร็วทดสอบได้สูงสุดถึง 450 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความเร็วในการใช้งานสูงสุดที่ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่จีนประสบความสำเร็จในด้านเทคโนโลยีของรถไฟความเร็วสูงระดับโลก กิจกรรมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในงานนิทรรศการคือ เครื่องจำลองการขับรถไฟฟู่ซิง ซึ่งมีความเร็ว 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยผู้เข้าชมจำนวนมากทยอยกันต่อแถวเพื่อสัมผัสกับประสบการณ์การขับรถไฟความเร็วสูงเสมือนจริง บริเวณจัดแสดงรถไฟ CR450 ยังมีจออินเตอร์แอคทีฟแสดงระบบการทำงานต่างๆของรถไฟแต่ละขบวนแบบเรียลไทม์ ซึ่งสามารถควบคุมและทดลองใช้งานได้ผ่านแผงควบคุมที่ติดตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียง